การเทรดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำหรับคนกลุ่มน้อยนะครับระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือระดับ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ส่วนคนระดับค่าเฉลี่ย หรือว่าระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนมากจะเสียเงินให้คนกลุ่มน้อยหมดเลย เพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้ให้ฟัง ส่วนใครอยากจะศึกษาในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถกดคลิกลิงก์ที่หน้าช่อง TikTok ได้เลยนะครับ เราอยากได้เงินรู้สึกอยากจะรวยในวันพรุ่งนี้เลยเนี่ยมันใช้อารมณ์ความโลภเข้ามาเกี่ยวแล้ว คือเป็นคนที่คุมอารมณ์ไม่เป็น ไม่เข้าใจตัวเอง มันเลยให้การเทรดทุกๆครั้งเนี่ยมันเทรดด้วยความสภาวะความกลัว ความโกรธอยากเอาคืน ความโลภโดยที่ไม่รู้ตัวเองเนี่ยคือคนที่มีจิตวิทยาที่อ่อนแอ บริหารเงินไม่เป็นครับ คือกดหลอตเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองจะเสียเท่าไหร่ คือบริหารเงินในพอร์ตไม่เป็น สุดท้ายมันก็ต้องเสียให้คนกลุ่มน้อยอยู่ดีนะครับ หลักๆสิ่งสำคัญครับที่ทำให้เขาสำเร็จได้นะคือมีจิตวิทยาที่แข็งแกร่งครับ เขาเข้าใจตัวเอง รู้สภาวะอารมณ์ตัวเองเป็นอย่างดี การที่เรารู้ว่าจังหวะไหนมันชัวร์มากๆ แสดงว่าเขามีประสบการณ์และสะสมแบบว่าความเข้าใจกราฟอย่างลึกซึ้งมาเป็นระยะเวลานานครับ เขาเลยกล้าที่จะ all in ในจังหวะที่มันชัวร์ๆ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเทรดตรงเนี้ยจะเสียเงินหรือว่าจะได้เงินคือความลังเลครับ คือความไม่ชัดเจน แสดงว่ายังเก็บประสบการณ์เทรดไม่มากพอ ดังนั้นนี่แหละมันคือความแตกต่างนะระหว่างคนกลุ่มน้อยกับคนกลุ่มมากนะครับ